คุณไม่กลัว ว่าเขาจะมองคุณอย่างไร สวัสดีครับ ผมพอยจาก Khonphob เป็นไงบ้างครับทรงผมอาทิตย์นี้พอดูได้ไหมครับ พอใช้ได้ไหมฮะ ผมสัญญานะครับว่าผมยังไม่ได้บ้าไป <laughs> อย่างน้อยคิดว่ายังไม่ได้บ้านะล้อเล่นครับ เพียงแค่ว่าสถานการณ์โควิด -19 เนี่ยแน่นอนคงอีกนานก่อนที่จะได้โอกาสไปร้านตัดผม ก็เลยคิดซิว่าจัดการเองเลยดีกว่านะครับ โอเค อาทิตย์นี้เนี่ยผมอยากจะพูดถึง topic ที่สำหรับตัวผมเองแล้วเนี่ย ติดประเด็นนี้มานานมากหลายๆปีครับเราใช้เวลานานมากเหมือนกันก่อนที่จะเริ่มเรียนรู้วิธีที่จะ รับมือกับมันเป็น แล้วตอนนี้ก็ยังเรียนรู้ประเด็นนี้อยู่ด้วยกันนะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย แล้วผมคิดว่าเราหลายๆคน คงมีความรู้สึก คล้ายๆกันบ้างไม่มากก็น้อย นั่นก็คือ การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคนเป็น ปฏิเสธคนเป็น คุณเคยเจอสถานการณ์นี้ไหมครับ หรือคุณคิดไหมครับว่าคุณอาจจะเป็นคนที่มักจะมี ผู้อื่น มาขอความช่วยเหลือจากคุณตลอดเวลา มาขอให้คุณทำสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนู้นให้เขา มาขอสิ่งนี้สิ่งนั้นจากคุณเป็นต้น นะครับ ซึ่งในใจคุณก็อยากช่วยนะ แต่ว่า ลึกๆแล้วคุณรู้สึกว่ามันมากเกินไป แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ อึดอัด รู้สึกอึดอัด แล้วก็ไม่รู้จะปฏิเสธเขาอย่างไร ในที่สุดก็รับคำขอความช่วยเหลือจากเขาทำให้เขานะ โอเค ก็ทำสำเร็จทุกอย่างดีราบรื่นจบ เขาฝ่ายที่มาขอคุณก็รู้สึกดีขอบคุณก็จบไปนะครับ แต่ลึกๆในใจคุณ คุณอาจจะรู้สึก โมโหตัวเองเล็กน้อย ไม่มากก็น้อยเนี่ย ว่าทำไม ต้องไปรับกับเขาต้องไปรับคำขอเขาอีกแล้วทำไมปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นวะ คือรู้สึกกลับรู้สึกแย่กับตัวเองที่ ไม่เรียนรู้ที่จะปกป้องตัวเอง ให้เป็นเสียทีนะครับเรารับ สิ่งนู้นสิ่งนี้มาจากชาวบ้านหมด ซึ่งบางครั้งมันเกินไปเกินตัวเกินความเหมาะสมสมเหตุสมผล ทีนี้ผมไม่ได้บอกครับว่าเราไม่ควรช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่นะครับ การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีแล้วสิ่งที่เราผมสนับสนุนให้เราทุกคน ทำกัน บ้างนะครับ แต่ในเคสนี้ในคลิปนี้ผมหมายถึงเคสที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่าสิ่งที่ฝ่ายหนึ่งมาขอจากคุณเนี่ย มันเกินความเหมาะสมไปหน่อยหนึ่งนะ แต่คุณทำยังไงอ่ะ โดยเฉพาะหากคนคนนั้นเป็นคนที่ คุณรู้จักมานานแล้ว แล้วเป็นคนที่คุณสนิทสนมด้วย เป็นคนที่คุณรัก เพื่อนพ่อแม่พี่น้อง ญาติ แฟน แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานเจ้านายเป็นต้นนะครับ ก่อนอื่นขออธิบายเหตุผลทางหลักจิตวิทยาเล็กน้อยก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น จากมุมมองหรือจากความรู้สึกหรือจากใจของผู้ที่ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นแล้วเนี่ย มันเป็นอะไรกันแน่ เวลาคนอื่นมาขอความช่วยเหลือจากเรานะครับ แล้วเรารู้สึก อึดอัดใจทำตัวไม่ถูกปฏิเสธเขาไม่เป็นเนี่ยในแง่นึงนะครับเป็นตัวบ่งชี้ เลยว่า ความรู้สึกอึดอัดนี้มันคือความกลัวอย่างหนึ่งไม่มากก็น้อยซึ่งเราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับในตอนนั้นว่ามันเป็นความกลัว แต่มันเป็นความรู้สึกกลัวอะไรล่ะกลัวโดนตัดสินครับ เรากลัวว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะมองในทางที่ไม่ดีจะมองในทางที่ลบ จะมองว่าเอ๊ะคนนี้ทำไม ใจเล็กจังวะ ฮะทำไมใจดำจังทำไมเห็นแก่ตัวจังทำไมไม่มีน้ำใจมากกว่านี้ทำไมไม่ช่วยเหลือคนอื่น อาจจะมองตัดสินว่าเรา ไม่มีศักยภาพ ไม่เห็นใจคนอื่นเป็นต้น ความกลัวที่จะโดนคนอื่นมองเราในทางนี้ความกลัวที่จะโดนคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเราในทางนี้เนี่ยในแง่หนึ่งครับมันคือ fear of judgment หรือการกลัวโดนผู้อื่นตัดสินซึ่งก็เทียบเท่ากับ การกลัวที่จะสูญเสีย การยอมรับจากผู้อื่น เรากลัวว่าเขาจะไม่มองเราในแง่บวกเหมือน เช่นเดิมอีกต่อไปแล้วเหมือนเมื่อก่อนแล้วเรากลัวว่าเขาจะไม่ยอมรับเราเขาจะไม่มอง เราในทางที่ดีในทางที่บวก นะครับเรากลัวว่าเราจะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป เรากลัวว่าเราจะสูญเสียความสัมพันธ์นั้นไป นะครับ แต่ในความกลัวเหล่านี้นะครับหากพิจารณาดีๆนะครับมันจะเชื่อมโยงกับ self esteem ของตัวเรามากเลยทีเดียว โดยตรงเลยด้วยซ้ำนะครับเชื่อมโยงกับ self esteem หรือความรู้สึกภูมิใจในตนเอง ความภาคภูมิใจในตนเองความรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวตนนั่นเองนะครับ มันเชื่อมโยงไงอ่ะ ในแง่นึงครับคนที่ปฏิเสธคนอื่นไม่ค่อยเป็น กลับรู้สึกเกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งพูดอย่างนี้กันกลับรู้สึกเกรงใจอีกฝ่ายหนึ่งที่มาขอเราเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขา กลัวว่าเขาจะสูญเสียการยอมรับหรือว่ากลัวว่าคนอื่นโดนตัดสินใช่ไหมครับ มันแปลว่า self esteem ของเขาหรือความภาคภูมิใจในตนเองของเขาเนี่ยหรือการเห็นคุณค่าในตนเองเนี่ย ผูกอยู่กับปัจจัยภายนอกมากเกินไป ผูกอยู่กับการยอมรับจากผู้อื่นคำชื่นชมจากผู้อื่น การที่คนอื่นชมคุณแล้วเห็นว่าคุณดีหรือมองคุณบวก เรายึดติดกับสิ่งเหล่านี้มากเกินไป เราเอาสิ่งเหล่านี้ก็คือคำพูดค่านิยมของคนอื่นทัศนคติของผู้อื่นที่มีต่อเรา ว่ามันเป็นตัวบ่งชี้คุณค่าของตัวเราเองมากเกินไป คนคนนั้นอาจจะพูดได้ว่า ความภาคภูมิใจในตนเองของเขาเนี่ยหรือ self esteem ของเขาเนี่ยผูกกับปัจจัยภายนอก ดังนั้นคนคนนั้น หากจะเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคนอื่นเป็น ต้องเริ่มต้นในการฝึกเห็นคุณค่าในตนเองอย่างแท้จริงเสียก่อน ฝึกความเชื่อมั่นในตนเอง นะครับ ดึง ความรู้สึกภูมิใจในตัวเอง กลับมาอยู่ที่ตัวเรา ความหมายคืออะไร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกมากเกินไป ไม่ต้องผูกมัดกับคำชื่นชมของคนอื่นมากเกินไป ไม่ต้องผูกมัดกับการที่เขาจะมองเราในแง่บวกมากเกินไป แต่เราสามารถเห็นคุณค่า เห็นความดีในตนเอง ได้ ฝึกเรียนรู้ที่จะเห็นสิ่งนี้ครับ แล้วเมื่อเรามีความภาคภูมิใจในตนเองมากขึ้น ความเชื่อมั่นในตนเองก็จะมากขึ้นตามมาด้วยเช่นกัน self esteem และ self confidence ก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อสองสิ่งนี้เพิ่มขึ้นนะครับ เราจะไม่พึ่งพา มุมมองทัศนคติคำพูดของคนอื่น เป็นตัวบ่งชี้ คุณค่าของตัวเรา ดังนั้นเราจะมีแนวโน้มสูงกว่าที่จะกล้าปฏิเสธเขาเป็น แล้วเราจะหาคำพูดที่นิ่มสุภาพ หรือตรงไปตรงมาก็ได้นะครับ แต่ทำในทางที่หนักแน่น และในทางที่โชว์ว่าเรามีความเชื่อมั่นในการปฏิเสธเข้าไป นะครับ การตอบไม่การตอบ no การปฏิเสธในทางที่หนักแน่น มันโชว์ว่าเรามีความเชื่อมั่นในจุดยืนของเรา เราขีดเส้นของเราเป็น คนคนนั้นนะครับ มักจะสัมผัสสิ่งนี้ได้ และมักจะ get cue ว่าโอเค เป็นคิวที่ถอยแล้วนะครับ นี่คือเคสคนส่วนใหญ่นะครับ แน่นอนครับ ก็มีคนบางคนที่ดัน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 อยู่เรื่อย ตื้ออยู่เรื่อยนะครับ พูดจาไม่ดีกับเราทำให้เรารู้สึกไม่ดี หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า guilt trip เรานะครับ ในกรณีของฝ่ายที่มาขอคุณเนี่ย มาขอความช่วยเหลือ มาขอให้คุณทำนู่นทำนี่ให้เขาเนี่ย ทำไมมีคนเหล่านี้ครับทำไมเขามีพฤติกรรมเหล่านี้ นะครับ เหตุผลทางจิตวิทยาง่ายนะครับ คนคนนั้นนะครับที่มีนิสัยที่จะ เอาปัญหาตัวให้คนอื่นแก้ไข หรือว่าที่จะไปพึ่งพาคนอื่นอยู่เรื่อย ขอสิ่งนู้นสิ่งนี้จากคนอื่นอยู่เรื่อยนะครับ บุคคลคนนั้นเป็นคนที่เพียงแค่ยังไม่เรียนรู้ที่จะ รับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึก และรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองเป็นแค่นั้นเองครับ เป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับ ทีนี้ผมอยากจะ เสนอต่อเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจทั้งสองฝ่าย เอาความเข้าใจเป็นที่ตั้ง ไม่ใช่ไปตัดสินว่าคนอื่นเห็นแก่ตัวเขาแย่ หรือไปตัดสินตัวเองที่ฉันโง่จังถูกหลอกนะ โดนเขาเอาเปรียบตลอดเวลา ผมอยากจะให้เรา เข้าใจแทนที่จะตัดสินตัวเองหรือตัดสินคนอื่นนะครับ โดยการมองอย่างนี้ละกันว่า มันอาจจะดูเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาตั้งใจมีเจตนาที่จะมาเอารัดเอาเปรียบเรา ซึ่งจริงนะครับในบางเคสเป็นสิ่งนี้จริงแต่ผมอยากจะเสนอว่า ตามที่ผมเห็นหรือจากประสบการณ์ส่วนตัวหรือจากความคิดของผมเนี่ยนั่นคือเคสส่วนน้อย โดยส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่แปลกในชีวิตนะครับคือคนที่มาขอคุณเนี่ยเขามักจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันเกินไปมันไม่สมเหตุสมผลมันเห็นแก่ตัว ครับ ทำไมถึงดันคุณต่อทำไมถึงพูดจากดดันคุณต่อเพราะว่าหากเราไม่มีความเชื่อมั่นที่จะปฏิเสธเขาเป็นอีกฝ่ายหนึ่งจะสัมผัสได้โดยสัญชาตญาณ แล้วก็จะพูดต่อทำตัวน่าสงสารพูดจากดดันต่อตื้อต่อแม้กระทั่งโทษเราด้วยซ้ำยังว่าได้นะครับ ทำสิ่งนั้นตามสัญชาตญาณ แต่เขามีพฤติกรรมเหล่านั้นเพราะว่าเขายังไม่เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อชีวิตตนเองและต่อ อารมณ์ความรู้สึกของตนเอง ในทางที่ถูกต้องและอย่างแท้จริง เป็นธรรมชาติมนุษย์นะครับ คือที่ผมพูดอย่างเงี้ยเพราะว่า อยากจะให้เราเข้าใจมองไปธรรมชาติมนุษย์ อย่าไปรู้สึก ผิดหวังกับอีกฝ่ายหนึ่งอย่าไปรู้สึกเสียใจว่าโอ้เราเคยมองเขาว่าเขาเป็นคนที่น่าจะมี วิจารณญาณที่ดีพอที่จะไม่ขอสิ่งนี้แต่ทำไมต้องมานั่งขอผิดหวังเสียใจ การมองอย่างนี้มันไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมฮะเพราะมันทำให้เราทุกข์มันทำให้เรา หดหู่ใจ แต่หากเราฝึกมองด้วยความเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติมนุษย์แหละ หากคนคนนั้นเขามีความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองอย่างแท้จริงที่จะจัดการตนเองจัดการชีวิตตนเองเนี่ย สิ่งเหล่านี้ การขอเหล่านี้นะครับ ก็จะไม่มีทางหลุดออกมาจากปากเขาหรอกหรือมันก็ออกหรือมันก็มา เป็นเคสนานๆทีซึ่งคุณก็ยินดีที่จะช่วยเขาในเคสแบบนั้นเพราะมันถือว่าเป็นเคสพิเศษไม่เกินความเหมาะสมเหมาะควร อีกทีนะครับสรุปสั้นๆจากฝ่ายเราที่ไม่กล้าปฏิเสธคนอื่นปฏิเสธเขาไม่เป็นมันแปลว่าลึกๆในใจนะครับที่รู้สึกอึดอัดใจทำตัวไม่ถูกนั้นน่ะมันสะท้อนความกลัว กลัวโดนตัดสินกลัวสูญเสียความรักการยอมรับกลัวสูญเสีย คำชื่นชมจากคนอื่นกลัวสูญเสีย การที่คนอื่นหรือคนที่มาขอเรานั้นจะมองเราในแง่ดีหรือเขาจะมองเราลบเขาจะมองว่าเราเห็นแก่ตัว ใจเล็กใจน้อย ไม่ใจกว้างไม่ใจใหญ่ เรากลัวสิ่งนั้น เรากลัวสิ่งนี้เพราะว่าเรายังไม่เรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตนเอง อย่างแท้จริงจากปัจจัยภายในนะครับซึ่งผูกกับปัจจัยภายในครับ หรือเราอาจจะกลัวว่าหากเราไม่ทำสิ่งนั้นคนนั้นเนี่ยเราจะเกิดความเสียหายเช่นหากเราไม่ตอบ รับคำขอของเจ้านายเดี๋ยวก็จะโดนไล่ออกแล้วก็จะไม่ได้รับโปรโมชั่นจะไม่ได้รับโบนัสอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่มันคือความกลัว จงรู้ตัวเองเสียก่อนนะครับ ในขณะเดียวกันสรุปอีกทีอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายที่มาขอเราเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเคสที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวนะครับว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่เหมาะสม สิ่งที่เขาทำมันเกินความ ควร เกินเหตุเกินผล และเขามักจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เขาทำอาจจะมองได้ว่าเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัว เพราะหากมนุษย์คนคนหนึ่งยังไม่ถึงจุดที่เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่อตนเองอย่างแท้จริงยังไม่ถึงจุดที่เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบต่ออารมณ์ความรู้สึกและปัญหาของชีวิตของตนเองอย่างแท้จริงก็มักจะเป็นอย่างนี้นะครับมักจะไปพึ่งพาอาศัยคนอื่นอยู่เรื่อย เมื่อเขาเรียนรู้ที่จะพึ่งพาอาศัยคนอื่นอยู่เรื่อยเขาทำได้ครั้งที่1เขาทำครั้งที่2เขาทำครั้งที่3เขาจำทำเป็นความเคยชิน ดังนั้นเขาจึงไม่เห็นหรอกครับว่าสิ่งเขาทำหรือสิ่งเขาขอเนี่ย มันจริงๆแล้วมันเห็นแก่ตัว นิดๆหน่อยๆเขาไม่เห็นจุดนี้จริงๆครับนี่คือเคสส่วนใหญ่ใช่มันมีบางคนที่ตั้งใจเอาเปรียบคุณเลยโดยตรงมันมีคนนั้นไหมมีครับแต่ผมคิดว่าเคสเหล่านี้เป็นเคสส่วนน้อย นะครับ โอเค ทีนี้ในการปฏิเสธครับมันอาศัยอะไร เทคนิคในการปฏิเสธเป็นอย่างไร ผมอยากจะเสนอว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะ ปฏิเสธคนในทางที่รักษาน้ำใจ นะครับแต่เป็นการสื่อสารจากฝ่ายเรานะครับในทางที่หนักแน่นด้วยเช่นกัน หนักแน่นมันโชว์ความเชื่อมั่นในตนเองมันโชว์ความเชื่อมั่นในตนเองที่ ตัดสินใจในคำตอบของตัวคุณและคุณจึงกล้าปฏิเสธในทางที่สุภาพนิ่งนิ่มแต่หนักแน่น นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ แต่ก่อนจะถึงจุดนั้นได้ เราต้องเรียนรู้ที่จะไม่พึ่งพา self esteem หรือการเห็นคุณค่าในตนเองกับปัจจัยภายนอกตามที่ผมเพิ่งอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ ดังนั้นเราต้องเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าในตัวเองให้ได้เสียก่อน ยกตัวอย่างเช่น เริ่มต้นกับสิ่งเล็กน้อยครับ นะครับเมื่อมีคนอื่นที่เขาอาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือเป็นคนในครอบครัวญาติพี่น้องมาขอ favor อยู่เรื่อยมาขอให้คุณทำสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่เรื่อยมาขอให้คุณแก้ไขปัญหาเขาอยู่เรื่อยนะครับ ถึงแม้เป็นสิ่งเล็กน้อยที่เอาแหละคุณก็เต็มใจที่จะทำให้ด้วยความรักด้วยความหวังดีคุณก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือเขาเพราะมันไม่ได้ใช้แรงงานมากมายไม่ได้ใช้เวลามากนัก แต่ลึกๆในใจคุณก็รู้สึกว่ามันก็ ไม่ได้เกิดประโยชน์นะเพราะมันควรเป็นหน้าที่เขาที่จะจัดการตัวเองนะในกรณีนี้นะ ลองใช้เหตุการณ์เหล่านี้ครับสิ่งเล็กน้อยเป็นเครื่องฝึกปฏิเสธคน นะครับ ปฏิเสธยังไง เมื่อเขาขอให้คุณทำสิ่งนั้นอีกเช่นเดิม ลองฟังคำขอเขาก่อน แล้วลอง ฝึกดึงสติกลับมาที่ตัวเอง ดูความคิดในใจตัวเอง ดูความรู้สึกของตัวเองที่รู้สึกอึดอัด รู้สึกเกรงใจไหม รู้สึกทำตัวไม่ถูกไหม สัมผัสอารมณ์ตัวเองให้ได้ครับ และเตือนสติตัวเองว่า อารมณ์นั้นไม่สามารถฆ่าฉันได้ มันเป็นเพียงแค่อารมณ์และความคิดที่ใจเรากุปรุงแต่งขึ้นมา กุปรุงแต่งว่าเรากลัวว่าเราจะ ดูไม่ดีในสายตาเขาหากเราปฏิเสธเขา กลัวว่าเราจะสูญเสียการยอมรับจากเขา กลัวว่าการปฏิเสธเขาจะกระทบความสัมพันธ์ของเรา ครับ รู้ตัวดึงตัวเองกลับมา และอดทนกับความรู้สึกเหล่านั้น โดยการฝึกอดทน ฝึกรู้ตัวว่าโอเคเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่วคราว เพราะมาจาก ความคิดที่ใจเรากุขึ้นมานะครับ มาจากการยึดติดหรือเปล่าที่เรายึดติดคำชื่นชมผู้อื่นมากเกินไป กลัวว่าเขาจะมองเราในแง่ลบ กลัวว่าเขาจะไม่ให้คำชื่นชม กับเราต่อไป อดทนครับ เพราะว่าอารมณ์ไม่เคยฆ่าคุณได้ ความคิดไม่เคยฆ่าคุณได้นะครับ จนกว่าคุณจะเห็นด้วยกับมันและ take action นะครับ หากคุณมองมันเฉยๆ มันไม่มีอิทธิพลไม่มีอำนาจเหนือตัวคุณครับ คุณยังควบคุมเหตุการณ์หรือควบคุมใจคุณเองได้อยู่เสมอ ลองฝึกนี้นะครับ ต่อไปครับ ลองพยายามหาทางพูดในทางที่สุภาพ พยายามรักษาน้ำใจทั้งสองฝ่าย เท่าที่คิดดูแล้วนะ เข้าใจนะ อยากช่วยนะ แต่ต้องขอโทษจริงๆ พอดีเสาร์อาทิตย์นี้เราไม่สะดวก พูดในทางที่นิ่มแต่หนักแน่นครับ เพราะมันคือให้คำตอบชัดเจนนะครับ หากเขาจะดันต่อ แล้ววันจันทร์ได้ไหมวันอังคารได้ไหมนู่นนั่น ก็บอกเขาอย่างสั้นๆ หนักแน่นกระชับว่า ขอโทษทีจริงๆ แต่ครั้งนี้เราไม่สะดวกนะ น้ำเสียงเหล่านี้อย่างที่ยกตัวอย่างไปเนี่ย มันอาจจะเป็นน้ำเสียงที่โชว์ว่าเฮ้ย เราเอาจริงเอาจังนะ ที่บอกว่าในเคสนี้เราช่วยคุณไม่ได้จริง แล้วมันเป็นการสื่อสารให้เขาไม่ว่าเขาจะสัมผัสได้โดยทางตรงหรือทางอ้อมนะครับ แต่เขามักจะรู้ว่าโอเค อย่างเงี้ยเกมอย่างเงี้ยเขาผลักดอกต่อไม่ได้ เขากดดันคุณต่อไม่ได้นะครับ เพราะคุณหนักแน่น มันแล้วมันเป็นการโชว์ความเชื่อมั่นเพราะว่ามันเป็นการ demonstrate หรือมันเป็นการพิสูจน์ให้อีกฝ่ายหนึ่งสัมผัสได้ว่า คุณไม่กลัว ว่าเขาจะมองคุณอย่างไร นี่คือ คีย์ นี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ นี่คือกุญแจสำคัญในการรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับ เมื่อปฏิเสธเขาสำเร็จนะครับ หลังจากที่หนึ่งเราอดทนกับอารมณ์ความรู้สึกของตนเองเป็นแล้วนะครับ แล้วเรากล้าปฏิเสธในทางที่นิ่งแต่หนักแน่นแล้วเนี่ย ต่อไปครับคือการตีความให้ความหมายในทางที่ฝึกฝนความเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง ที่จะปฏิเสธคนอื่นเป็น ที่จะรักษาปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง ให้เป็นในทางที่แฟร์ต่อทุกฝ่าย ในทางที่แฟร์ต่อตัวคุณเองด้วยเช่นกัน ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งผมยกตัวอย่างในคลิปเกี่ยวกับการเห็นภาคภูมิใจเนี่ยการเห็นความภาคภูมิใจในตนเอง self esteem นะครับ ที่บอกว่าลองจินตนาการอย่างนี้ละกัน สมมุติว่าเพื่อนคุณมาปรึกษาคุณนะว่าเขาอยากปฏิเสธคนเนี้ย นะ แล้วคุณให้คำแนะนำเข้าไป และวันหนึ่งเขากลับมาให้ข่าวดีกับคุณแจ้งคุณว่าให้เขาปฏิเสธ คนนั้นเป็นแล้วนะ เขา say no แล้วนะ เขาบอกไม่แล้วนะ คุณจะชื่นชมให้กำลังใจเพื่อนคุณในทางไหนอย่างไรนะครับ ลองคิดอย่างนี้ดูนะครับ และเมื่อคุณคิดออกก็เอาความคิดเนี้ย มาใช้กับตัวเอง ชื่นชมตัวเองให้เป็นบ้าง ว่าเราก็หนักแน่น เราทำในทางที่สุภาพไม่เสียความรู้สึกทั้งสองฝ่ายเราปฏิเสธคนอื่นเป็นแล้วนะ เราภูมิใจในตัวเองที่กล้าทำสิ่งที่ใจเรารู้สึกว่าถูกต้องที่ใจเรารู้สึกว่าแฟร์ต่อทั้งสองฝ่ายรวมถึงตัวเราเองด้วย ทุกครั้งที่เราเจอเหตุการณ์เนี้ยเราก็รับมือกับมันได้นี่หว่า ทุกครั้งที่เราเจอเหตุการณ์เนี้ยเราก็เรียนรู้จากมันได้นี่หว่า และเราก็มีความเชื่อมั่นในตนเองมากขึ้นจากประสบการณ์เหล่านี้ สิ่งเหล่านี้เป็นการฝึกทักษะตนเองครับพร้อมกับเป็นการฝึก self confidence หรือการฝึก ให้ตัวเองเกิดความเชื่อมั่นในตนเองอย่างแท้จริงและเป็นการฝึกให้ตัวเองเรียนรู้ที่จะ มองตัวเองมองคุณค่าตนเองจากปัจจัยภายในเป็นหลัก ไม่ใช่ปัจจัยภายนอกครับนี่คือ keyword สำคัญ นะครับ เมื่อเราฝึกไปเรื่อยปุ๊บเราก็จะรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นจะรู้สึกภูมิใจตัวเองมากขึ้นที่ เหมือนกับเราไม่ปล่อยให้ตัวเองโดนคนอื่นเอาเปรียบมากเกินไปนะครับ อย่างที่ผมบอกครับอีกครั้งครับผมไม่ได้ ทำคลิปนี้เพื่อบอกว่าอีกต่อไปนี้ไม่ต้องช่วยคนอื่นแม่งเลย <laughs> ไม่ใช่ครับการช่วยเหลือคนอื่นเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ในกรณีที่มันชัดเจนว่า สิ่งที่เขาขอเราเนี่ยมันเกินความเหมาะสมเกินเหตุเกินผลมันมากเกินไป เรารู้สึกในใจแล้วว่า มันเอาเปรียบนิดนึงนะ ในเคสนี้ครับใช้เป็นโอกาสฝึกฝน เรียนรู้ที่จะปฏิเสธคนอื่นทำได้แน่นอนครับ ก็ มีอะไรไหมที่อยากจะพูดทิ้งท้าย สรุปอีกทีนะครับ เราต้องเรียนที่จะเห็นคุณค่าตนเองจากปัจจัยภายในก่อน เพราะการรู้สึกอึดอัดใจหรือปฏิเสธคนอื่นไม่เป็นเนี่ย มันมาจากความกลัวที่จะโดนคนอื่นตัดสินว่าเรา ใจไม่กว้างเราใจแคบเราเห็นแก่ตัวนะครับ ดังนั้น เราต้องฝึกที่จะเห็นคุณค่าในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแท้จริงเสียก่อน ส่วนในอีกฝ่ายนึงครับโดยส่วนใหญ่แล้วมันไม่ได้แปลว่าเขาตั้งใจเอาเปรียบคุณหรอก ผมอยากจะเสนอสิ่งนี้เพื่อให้เราเข้าใจเพื่อนมนุษย์นะครับเพื่อไม่ไปตัดสินเขาและไม่ตัดสินตัวเองที่ตกกับดักเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเข้าใจคนอื่นจะช่วยให้เรา มองเขาในทางที่มักจะ ชวนให้เราให้อภัยเขามากกว่า แล้วดังนั้นเราจะตั้งคำถามที่มีประโยชน์ต่อไปครับหลังจากที่เราให้อภัยคนอื่นเป็นนั่นก็คือแล้วเราจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรล่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ตัดสินเขาเราไม่ได้โทษตัวเอง เมื่อเราถามคำถามที่มีประโยชน์ชักชวนให้เราหาทางออกเราจึงจะกลับมาดูที่ตัวเราครับ มาดูที่ศักยภาพของตัวเองมาดูที่เทคนิคในการปฏิเสธเขาเพราะเรารู้สึกว่าไม่ว่าจะเจอบททดสอบอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตไม่ว่าจะเจอความอึดอัดท้าทายจากคำขอคำร้องจากคนอื่นก็ตาม แต่เรารับผิดชอบตนเองได้เสมอ เรารับผิดชอบ ตนเองเพราะว่าเราปฏิเสธคนอื่นเป็นเราไม่ได้ผิดหวังในคนอื่นเราไม่ได้คาดหวังว่าคนอื่นต้องรู้นะว่าอะไรถูกอะไรผิดไม่ครับเพราะเราไม่โทษคนอื่นเราไม่คาดหวังในผู้อื่นสูงเกินไปเราไม่ตัดสินคนอื่นเพราะเรามีความเข้าใจเป็นที่ตั้งนะครับโอเคอยากจะมาแบ่งข้อคิดนี้ในคลิปวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับหากคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดไลค์โปรดแชร์ นะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ฝึกฝนต่อไปครับทุกอย่างอาศัยการฝึกฝนหมดนะครับเราสามารถเรียนรู้สิ่งนี้ ได้ทุกคนเพราะว่าความเชื่อมั่นนั้น คำพูดก็บ่งชี้แล้วเป็นความเชื่อครับ สิ่งนี้มันเป็นผลของกระบวนการทางจิตวิทยาซึ่งเราทุกคนสามารถเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้แต่เราต้องทำในทางที่ถูกต้อง รู้ต้นเหตุหรือสาเหตุอย่างแท้จริงก่อน แล้วแก้ที่ถูกจุดโอเคครับอย่าลืมนะครับว่าผมก็มีอีกเพจนะครับเพจ Coaching ของผม Thrive with Point ข้อมูลน่าจะปรากฏบนจอแล้วนะครับขอบคุณที่ติดตามคราวหน้าเจอกันสวัสดีครับ